สวัสดีครับ อยู่กับช่องรักกินเกิดครับ สำหรับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาตัด ข้าวนะครับ ในแปลงนาข้าวของผมเองนะครับแปลงนี้อยู่ที่ ไร่ครึ่งนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าช่วงฤดูฝนนะครับ ในช่วงที่ฝนตกชุกเนี่ย ปัญหาที่จะตามมาก็คือในเรื่องของเชื้อรานะครับ การตัดใบข้าวก็เป็นการป้องกันและตัดวงจรของเชื้อราอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงตัดใบข้าวนะครับ แต่ละคนก็จะมีวัตถุประสงค์ในการตัดที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะตัดก็คือในช่วงของเป็นของนาหว่านนะครับ ที่ยังมีปัญหาเรื่องของวัชพืชนะครับ แต่ของผมนี่ จะดูว่าของผมมันไม่มีวัชพืชนะครับ แต่ผมจะตัดคือตัดเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ เนื่องจากว่า ต้นข้าวมันชิดกันเป็นนาหว่านนะต้นข้าวมันชิดกัน ต้องตัดออกไม่งั้นเชื้อราลงหมดนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของผลผลิตมากเลยนะครับ เพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ตัดนี้ปัญหาเชื้อราเนี่ยทำให้เมล็ดนะครับด่างเมล็ดลายได้นะครับ ผลผลิตเสียหายนะครับปีนี้จึง มีโอกาสได้มาตัดอีกนะครับ ครั้งหนึ่ง สำหรับผมเนี่ยจะสังเกตว่าผมตัดเฉพาะใบข้าวนะครับ ไม่ได้ตัดถึงแบบ ชิด ชิดน้ำชิดพื้นดินนะครับ เพราะว่าผมตัดเพื่อ ลดปริมาณใบนะครับ ไม่ได้ตัดเพื่อกำจัดวัชพืช ผมก็จะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นใบนะครับ ประมาณหัวเข่านะครับ ถ้าพูดถึงข้อดีข้อเสียก็คือ ที่ผมตัดนะครับ ที่ผมสังเกตเห็นก็คือ ถ้าเราตัดไม่ถูกช่วงนะครับ หรือตัด ตัดช้าเกินไปนะครับ จะทำให้ผลผลิตเสียหายได้นะครับ ต้นข้าวจะ แทงยอดแทงอะไรไม่สมบูรณ์นะครับ สังเกตว่าข้าวนี่สวยจริงนะครับ แต่เรื่องของการคุมโรคและแมลงนี่สำคัญยิ่งนะครับ เพราะว่า ข้าวเราสวยแล้วเราไม่สามารถคุมโรคคุมแมลงได้ผลผลิตก็เสียหายไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นการดูแลนี่ต้องดูแลให้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าอยากได้ผลผลิตสูง เวลาเราทำนานะครับ เกษตรกรมือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่นะครับ ที่หรือคนที่กลับมาอยู่บ้านก็แล้วแต่นะครับ การที่จะทำนาให้ได้ผลผลิตสูงเราไม่ต้องทำเยอะครับ แต่ทำให้แล้วเราใส่ใจดูแลเขาได้นะครับ ไม่ต้องทำเยอะแต่ว่า ทำแบบปานีตหน่อยนะครับ ก็ผลผลิตก็จะสูง เพราะว่าในเรื่องของต้นทุนของค่าไถ ค่าปุ๋ยนี่มันทุกวันนี้มันแพงนะครับ การดูแลและเอาใจใส่ มันจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับเกษตรกรทุกวันนี้นะครับ แปลงนี้หนึ่งไร่ครึ่งเนี่ยผมตัดคนเดียวนะครับ ใช้เวลาตัดอยู่ประมาณสองชั่วโมง น้ำมันก็ใช้ไปอยู่ที่ หนึ่งลิตรนะครับ ก็ถือว่า มันไม่เปลืองนะครับ แล้วก็ สำหรับผลที่จะได้ตามมาเพราะว่ามันคุ้มนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูแล้วของของผมนี่ ขนาดฝนตกแค่ประมาณ สองสาม วันติดต่อกัน สองสาม วันนะครับ เนื่องจากต้นข้าวมันแน่นเนาะ เชื้อรามันมีเชื้อราครับเป็นแผลเชื้อราเกิดขึ้นแล้ว การตัดแบบนี้ก็จะเป็นการ ช่วยป้องกันปัญหาตอนที่ข้าวเขาแทงยอดแทงเมล็ดแทงเมล็ดออกมานะครับ เพราะว่า เรื่องของเชื้อราจะทำให้เมล็ดด่างได้นะครับ แล้วก็ผลผลิตเสียหายอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่า เอ้ยทำไมผมไม่ใช้ยา ฉีดยาคุมยาอะไรผมฉีด ผมเคยฉีดไคโตเนอร์มาลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ามัน มันต้นข้าวมันแน่นเกินไป มันมันคุมไม่อยู่นะครับ ก็ ฉีดอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันฝนตกชุกแล้ว ทีนี้มันแน่นเกินไป ต้นข้าวแน่นมากทำให้เชื้อรามาลงเหมือนเดิมครับ ก็เลย ต้องมาตัดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงใช้สารเคมีอะไรไหมนี่ผมไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากเป็น แปลงนานี่มันผมทำแบบ ผสมผสานเคมีอินทรีย์แต่ว่าไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ยาคุมหญ้าในแปลงด้วยครับ ผมใช้การรักษาระดับน้ำ ในนาข้าวเอา ถ้าถามว่าแล้วนานอกเขตชลประทานนี่มันทำได้ไหมเนี่ยของผมก็ไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูพยากรณ์อากาศนะครับไปถึงช่วงว่า เราจะหว่านนี่ไม่ใช่ว่าจะหว่านแบบทุกปีเคยหว่านเท่านี้เท่านี้ก็จะหว่านเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะดูพยากรณ์อากาศก่อนว่าให้ฝนมันตกก่อนนะครับ สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยมาหว่านนะครับ เพื่อเป็นการลดหญ้าในแปลงนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ มาพูดคุยกันเรื่องของการตัดใบข้าวนะครับทำไมถึงต้องตัดใบข้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตใหม่เพิ่มเติมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ